คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย มีเกิดนะเว้ย มาจ้าก่อนมาจ้าก่อนเฮ้ย มาจ้าตายมาจ้าตายไม่มีตัวตีบ้านนะเว้ย รอกูรอคาเฟ่ด้วยคาเฟ่เห็นกูคาเฟ่เห็นกู ให้ดูกูหน่อยดิ คาเฟ่ตายนะเว้ยคาเฟ่ตาย ค่อยๆค่อยๆเล่นนะเว้ยค่อยๆเล่นนะพี่นาพี่โน่มีนาได้ เอามีนาก่อนมีนาก่อน กูรออ้อมหลังอยู่นะ มาจ้ามาจ้าตายมาจ้าตาย เออกูไม่เกิด เวฟเว้ยเดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยดึงก่อน ซ้ายได้สี่อ่ะ ติบไอ้กูซอยบ้านกันได้เลยนะเว้ย สีมาสีมา บวกได้นะบวกได้ เออกวาดอยู่ เที่ยวตาย ไอ้ดูโบกูหน่อยดูโบกูหน่อย ตาย